สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมนายโยจากช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มครับ ตอนนี้นายโยอยู่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับอยู่บ้านอีหลาครับ เขามาถามข่าวว่าโทนเมืองว่าเพิ่นไข่ครับพี่น้อง เขามาถ่ายบริเวณบ้านของอีหลาว่าเพิ่นก่อสร้างคืบหน้าไปฮอดไสแล้วครับพี่น้อง เอาโทนเรานอนอยู่ในสุ่มเราวะฝนไงใส่เราบ่ค่อยสบายเปลี่ยนโทนเสียงใหม่รอกูเก่าแล้ววะพี่น้อง ตอนนี้นายโยสิมาเมืองว่าทองแท้กับทองท่านเพิ่นอยู่จังไดครับพี่น้องบรรยากาศสีค่ำๆครับ สุขสบายอ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเอาโทนดูแลดีแห้งครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง น้องทองท่านครับพี่น้อง จากแพะจับบ่ได้ครับนี่จับได้เอาโทนเพิ่นเก่งแห้งครับ จากแพะที่บ่ค่อยเชื่องนี่เชื่องแห้งครับพี่น้อง ผิวพรรณสวยงามอ้วนท้วนสมบูรณ์แห้งครับ เป็นสัตว์เลี้ยงของอีหลาเฮาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังลุ้นอยู่ว่าเพิ่นสิท้องหรือบ่ท้องครับ เมืองสรีระแล้วคือแห้งครับพี่น้อง คือสิม่านครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง สัตว์เลี้ยงของอีหลาครับ โอ้ ปีนขึ้นไปสูงเลย ทองแท้ มาลูกจับได้ไหม มีตัวขุ่นๆครับ อยู่กับบอโทน นี่ครับ มีหอดปอกข้อใส่ย่างโก้เลยครับ นั่นนั่นหยอกกันอีก กับงัวของปูอีหลากหลายโตครับพี่น้อง นี่
ไอ้กล้วยแก้วเอฟซีเบิ่งนำแน่โยไป เบิ่งว่ากล้วยตัวนั้นมันแคะหรือมันเอิ้น
ครับนี่คือบรรยากาศ หลังคอกแพะหลังคอกงัวครับ ของบ้านนี่หล่าครับพี่น้อง เขาเขียวงามครับเมืองแนมไปแล้วสบายตาครับพี่น้อง น้ำมีแน่ล่ะครับ หลังจากที่ฝนตกมา เมื่อวานนี่ครับพี่น้อง แต่มีบ่ทันหลายครับ สุดลูกหูลูกตาครับนี่หลังบ้านอีหลาครับพี่น้อง ท้องฟ้ายามมื้อแลงกำลังงามๆครับพี่น้อง
เอ้ยเอิ้นน่ะ
นี่ครับ ตูหลูครับ สัตว์เลี้ยงอีหลาครับ ดังแฮงเลยครับพี่น้องฮู้จักทั่วประเทศเลยครับนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ครับ <laughs>
นี่ละแมวที่นอนกับน้องอุ๋งอิ๋ง
โอ้นี่บ่
นอน กับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ข้างคอกงัวกับแมวตัวนี้ล่ะ
โอ้แต่ก่อนเนาะ
แม่นครับก่อนที่เพิ่นสิไปสาวน้อย
แต่ก่อนเพิ่นนอนกับน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นว่าเพิ่นฮักแฮงเลยครับนี่น้องอุ๋งอิ๋ง
บัดนี้ พอแต่น้องอุ๋งอิ๋งไปวงสาวน้อยแล้วก็บ่ได้เบิ่ง บ่ได้ดูแล ปู่เพิ่นก็เอาอาหารให้
อืม
เอาอาหารให้แล้วมันกินอาหารแล้วบักโดก็หยอกมันก็บ่อยากหยอกนะ
อืม
กินอาหารแล้วมันก็ขึ้นโคกโลกเฟืองขึ้นโลกเฟืองอย่างเดียว
อืม
ฮอดเวลาก็ลงมากินกินแล้วก็หนี
โด ของโดหยอกแฮงติซั้น
แม่บักโดหยอกแฮงนี่นำคอนำหยังนี่มีแต่ห้อยแขวบักโดได้แต่กี้
โอ
นี่
้
เดี๋ยวนี้
แต่นี่เพิ่นได้คู่ซ้อมใหม่ดุกดิก
ไอ้ดุกดิกเล่นกระโด
<laughs>
ตูลูก็เลยรอดตัว
เพิ่นมีหมู่มาอีกตัว มาแต่ทางใดบุว่าหั้นเห็นอยู่
และอีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวนี้ไอ้เฮามาดูแลเพิ่นไง เพิ่นก็บ่ค่อยตื่น
อืม
บักโดแล่นมาก็บ่แล่นหนีเด้บักโดแล่นมาเดี๋ยวนี้ก็อยู่ซื่อๆบักโดก็บ่เฮ็ดหยัง
อืม อืม
เพิ่นก็เลยกินแล้วเพิ่นก็นอนอยู่แถวนี้กินหม้องใดก็นอนหม้องหั้นล่ะทีนี้
มาหยอกก็หยอกแรงโพด
แม่นอยู่แฮงแง
<laughs>
เขาเจ้าตัวใหญ่เนาะเฮ็ดค่อยๆเขาก็เจ็บ
เฮ็ด เฮ็ดค่อยๆก็เป็นแรง
แม่นครับเดี๋ยวนี้ก็เลย
นี่ครับสัตว์เลี้ยงอีหล่าครับ
สุขภาพดีเบิดซุโตเลยนี่
สุขภาพดีเบิดแล้วครับบ่าวโทนเพิ่นดูแลดีครับสัตว์เลี้ยงอยู่นี่เพิ่นดูแลอย่างดีเลยครับบ่าวโทนพี่น้อง บ่ต้องห่วงเลยครับ
ได้อยู่ใกล้ชิดกับพวกนี้เราก็ อยากให้เพิ่นได้อยู่ดีที่สุดน่ะ เพราะว่าเพิ่นก็ส่ำกันกับคู่บารมีเนาะ
ครูบารมีน้องครับ
สัตว์เลี้ยงคู่บารมีน้อง
แม่นครับ
เราก็ต้องดูแลเพิ่นไป ให้ดีที่สุดน่ะ
ครับ น้องฮักแรงบ่าวโทนเพิ่นว่าแต่กี้ นอนอีหล่าก็เอานอนนำเด้อครับนี่
นอนอยู่นำกันไอ้ข้างคอกงัวนั่น
นี่ครับพี่น้องเป็นตาฮักแรงครับ พี่น้องเบิ่งคักๆนอนอยู่หลังบ้านเด้อครับนี่บ่าวโทนเลาก็นั่งหลังบ้านครับ สัตว์เลี้ยงอีหล่าเฮาครับพี่น้อง คนฮู้จักเบิดทั่วประเทศเลยเนาะ ทั่วโลกเนาะ
ทั่วโลก น้องตูหลู ชื่อม่วนพร้อม
ตูหลูครับพี่น้อง ชื่อก็ม่วนม่วน นี่ก็อีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง อยู่หลังคอกควายครับ คอกงัวครับพี่น้อง ข้าวเขียวงามแฮงครับพี่น้อง นี่หญ้าครับที่เพิ่นปลูกไว้ให้งัวครับพี่น้อง ปู่อีหล่าเพิ่นปลูกไว้ครับ มีเฟืองครับ นี่เพิ่นเอาไว้ให้งัวเพิ่นครับพี่น้อง นี่ก็เป็นควายครับที่อยู่ในคอกหลังเฮือนอีหล่าครับ ทองคำครับ งัวน้อยมาเลียกล้องเลยครับนี่ <laughs> คุ้นแฮง มาเลียกล้องโทรศัพท์ผมเลย ทองคำ เห็นหน้าชัดๆ หน่อย ถอยนิดนึงลูก ถอยนิดนึง อึ๊บ เออ นี่ครับ ทองคำครับ ควายแคระครับพี่น้อง นี่ก็คืออีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ จะเป็นด้านหลังครับพี่น้อง บ่าวโทนนั่งอยู่หั่นครับ นี่ครับ หม่องคอนเสิร์ตกลางคอกงัวครับ อีกมุมหนึ่งครับ ผมถ่ายออกจาก ผมยืนอยู่ฝั่งคอกเฟืองนี่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแชมป์ฟาร์มแพะน้องทองเพิ่มนำเด้อครับ ให้พี่น้องทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ